หน่วยข้าว สาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้ เรื่องชนิดของข้าว วันอังคารที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2565 เด็กๆรู้กันไหมคะว่า ข้าวที่เรารับประทานมีกี่ชนิด วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของข้าวกันค่ะ เริ่มต้นที่ชนิดแรกนะคะ เป็นชนิดที่เรานิยมรับประทานกันเป็นอย่างมากนะคะ เรียกว่าข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้ามีลักษณะเนื้อเมล็ดใส หลังหุงมีลักษณะร่วน เรียกว่าข้าวสวย ข้าวเจ้ามีหลายสายพันธุ์ เช่น ข้าวหอมมะลิ ข้าวเสาไห้ เป็นต้น ชนิดต่อมานะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมีลักษณะเนื้อเมล็ดขุ่น หลังหุงมีลักษณะเหนียวติดกัน มีหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกันกับข้าวเจ้าค่ะ เช่น ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวเขาวง ข้าวเหนียวกข6 เป็นต้น และชนิดต่อมานะคะคือข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องคือข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี เมล็ดจะมีสีน้ำตาลหรือสีแดง หลังหุงมีลักษณะร่วน แต่ผิวสัมผัสจะแข็งกว่าข้าวเจ้า มีหลายสายพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะ เช่น ข้าวมันปู ข้าวสังหยด เป็นต้น เด็กๆ ก็ได้รู้จักกับข้าวทั้ง 3 ชนิดแล้วนะคะ ข้าวทั้ง 3 ชนิดมีลักษณะที่แตกต่างกัน ข้าวเจ้า เวลาหุงออกมาแล้วนะคะ เมล็ดจะร่วน ส่วนข้าวเหนียวเมื่อหุงเสร็จแล้ว เมล็ดจะเหนียวติดกัน ส่วนข้าวกล้องจะร่วนเหมือนข้าวเจ้า แต่เวลารับประทานผิวสัมผัสจะให้ความรู้สึกแข็งกว่า เด็กๆจำได้ไหมคะว่าข้าวทั้ง 3 ชนิดมีลักษณะอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมทบทวนบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆนะคะ สังเกตข้าวที่มีอยู่ในบ้านของตนเอง และให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอนำเสนอส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรานะคะ โดยการนำเสนอ 1 นะคะ ให้เด็กๆแนะนำชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ของตนเอง 2. บอกชนิดของข้าวว่า ชนิดที่เด็กๆเลือกมาเป็นข้าวชนิดใด และ 3. บอกลักษณะของข้าวที่ตนเองเลือกมานำเสนอ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ เริ่มต้นนะคะจากการตัดกระดาษสีเหลืองและสีเขียวให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นใช้แผ่นสีเหลืองพับครึ่งแบบนี้เลยค่ะ และนำกรรไกรนะคะมาตัดให้มีขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัดไปเรื่อยๆละค่ะ จนกว่าจะหมดกระดาษนะคะ ตัดไปแบบนี้เลย ในขั้นตอนนี้เด็กๆระมัดระวังการใช้กรรไกรด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นำกระดาษสีเขียวมาตัดเป็นเส้นแบบนี้ เพื่อที่จะไปทำลำต้นของต้นข้าวกันค่ะ ทากาวลงไปบนเส้นสีเขียวแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นนำมาพันลงบนไม้ค่ะ พันแค่ครึ่งเดียวพอนะคะ พันเสร็จแล้วเราก็นำกระดาษสีเหลืองมาทากาว ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ติดลงไปบนไม้ค่ะ พันแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 รอบ แล้วค่อยๆไล่ลงมาแบบนี้เลยค่ะ สีเหลืองที่เรากำลังติดอยู่นี้ก็คือรวงข้าวนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเรานำกระดาษสีเขียวมาตัดเป็นใบนะคะ เพื่อที่จะนำไปตกแต่งรวงข้าวของเราค่ะ ตัด 3 ชิ้นแบบนี้ แล้วเราก็ทากาวนะคะนำไปติดลงบนรวงข้าวเราแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยงามไหมคะ?